สวัสดีค <tang> ร <ar df> ับพี่พี่เพื่อนน้องน้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไรติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่เลยครับท่าน ยังไม่ได้ทําการล้างทําความสะอาดอะไรเลยนะครับใจมาก็สองเดือนก่อนแล้วครับท่านแต่ที่ยังสวยงามอยู่อย่างนี้ไม่ได้ถูกลงตัวอากาศนะครับใสถุงกับเกบไปอย่างดีเลยครับท่านสามสี่ชั้นนะครับคือมัดไปมัดไปมัดไว้ไม่ห้มให้อากาศเข้าไปเลยครับท่านถ้าเข้าไปแล้วก็จะสกปรกออกดําปีชันตีเลยครับมันต้องเก็บให้ดีหน่อยครับสำหรับเหรียญสิบบาทครับรู้สึกจะสกปรกเร็วขึ้นเินครับ่ ถ้าทอการล้างแล้วจะสวยงามกว่านี้นะครับส right, ําหรับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทาการล้างทำความสะอาดเลยนะครับดูรับยันรอยดาปีชัดเเียนครับเราดูลักษณะของเหรียญครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนครับนี่ครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านยูโพดิเกิลอยู่ด้านนอกครับยูโพดิเกิลอยู่ด้านนอกนะครับนี่หรือว่าสีเงินนั่นแหละครับ่ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับ่าเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทําการล้างเลยนะครับสําหรับเหรียญนี้ หรือว่าปีพศนี้นะครับภูวิพล์อุดยเจดีจอยู่เบื้องหน้าพองค์ทันสวนด้านหลังก่อรัชกาคารกีเก้าครับสวยงามอกันนะครับส่วนตรงกลางคือปรมบุรูษพงค์ท่านครับดูสิครับมันไล่จากด้านล่างลงขึ้นไปแ่ด้านบนครับเบื้องหน้าพงค์ทันก็สวยงามมาอกันครับแล้วก็พระเสียบงบงค์ทันแล้วก็ด้านหลังลงมาอย่างนี้ครับคมชัดเจาะมากับสวยงามมอกันครับสําหรับเหรียญสิบบาทตรนเส้นใหญ่ปีพศนี้นะครับ รู้สึกก็โอเคอยู่นะครับรู้สึกว่าเจ็ดนูนขึ้นมาเห็นนิดนิดอยู่นะครับมาดูกอบเฟืองนี่กวาครับมาเป็นไงมันรับดูใกล้ไปเลยครับนี่ขอบเฟืองครับโอ้โหขับพี่กลับมาเห็นเลยครับสองจุดซ้อนเลยรอยบุกนะครับเนี่ยหนึ่งจุดสองจุดเลยครับแบบนี้ครับขอบเฟืองสรับเรียบนะครับเนี่ยหอหอขอกเหรียญสิบบาทปีพศสองนี้ครับโอเคอยู่นะครับรู้สึกว่าการสื่อเลาก็มีครับแต่่น้อยมากครับท่านไม่เหมือนกับบางเหรียญครับที่ ได้มาเยอะๆแล้วทีนี้มาดูโดยโดยบี้ได้ดูไม่ได้ครับผมก็ต้องเอาไปจัดใจซอยๆมอนเดิมครับสำหรับเย็นนี้ก็โอเคอยู่นะครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับเนี่ยจะติดอยู่ในหนังสือบรรดาบที่หายากแล้วไหมนะครับประเทศไทยครับอินเทอร์เนตนะครับตัวหนังสือครับนี่ครับประเทศไทยครับต้องพลิกแบบนี้ครับประเทศไทยอักษรบิวครับสามตัวชิดกันอยู่นี่เราไปประกาศนี่ครับอีกตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน เป็นอกักษรเวียนนี้ทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับพอทอทองฝัน5 5 8ครับท่าน2558นะครับ,ออรบ,รบสําหรับปีพศนี้นะครับอ,อืดูที่ว่าจุดนูนการเปร็นอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมลองลองเลยว่าเพราะว่าเหรียญส0บาทตัวเซียนใหญ่นี้ติดอยู่หนึ่งในสิบันดับที่หายากในแค่สองสองปีพศแค่นั้นะครับสำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบบันดับที่หายากนะครับส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ ตำลงไม้นี้คือแม่นางชพญาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรบิงนะครับสําหรับจํานวนการผลิตนะครับสองห้าห้าแปดเลยจำนวนการผลิตอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดล้านพอดิบพอดีครับท่านเก้าสิบเอ็ดล้านพอดิบพอดีเลยนะครับโอ้โหครับเก้าสิบเอ็ดล้านยิ่พอะต้อคนนะครับท่านสำหรับเก้าสิบเอ็ดล้านเกือบหนึ่งร้อยล้านเลยแล้วครับท่านส่วนในระดับเดือนญสี่นะครับอยู่ที่เลยละหกสิบบาทครับ ทเท่านั้นเองนะครับสูตเรียนที่ผ่านกันใช้ในี่สิครับเท่าไหร่ครับสิบสองบาทถึงสิบห้าบาทเลยนะครับ